สวัสดีครับ ช่องสมชายไร่แสนสุขนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการป้องกันเชื้อรา และปรับสภาพดินในที่ดินเราปลูกซ้ำๆนะครับ ในที่ดินเราปลูกที่เดิมนะครับ แล้วก็ที่เราป้องกันคือจะป้องกันรากเน่าโคนเน่ากับแตงโมนะครับ เราจะยังไง เราก็จะมาบอกวิธีการตั้งแต่ไถ แล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็ป้องกันเชื้อรา แล้วก็ยกร่องพร้อมที่จะเดินสายน้ำหยดและปลูกนะครับ เอามาดูกันนะครับ วันนี้ก็จะให้ลูกชายยกร่องนะครับ ยกร่องเพื่อจะหว่านปุ๋ยและไถกลบนะครับ ลูกชายไถนะครับ อันนี้เราก็จะยกร่องนำก่อนนะครับ ยกร่องนำทางก่อนนะครับ ที่เราจะได้หว่านปุ๋ย ยกร่องนะครับ นี่นะครับ เราจะยกร่อง เอารถไถเดินไปล่วงหน้าก่อนนะครับ เพื่อจะเป็นร่อง เพื่อเราจะเอาปุ๋ยหว่านตรงร่องนี้นะครับ เพื่อจะได้ไถกลบอีกทีนะครับ ผมจะแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยคอกนะครับ เพราะว่าปุ๋ยคอกอาจจะทำให้เกิดเชื้อราได้นะครับ เชื้อราในดินทำให้แตงเวลาโตขึ้นมาหน่อยเขาก็อาจจะเหี่ยวตายได้นะครับ โดยที่เราไม่รู้สาเหตุนะครับว่าเกิดจากอะไร ถ้าใครใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ก็แน่นอนนะครับ อาจจะเหี่ยวตายนี่อาจจะเกิดจากปุ๋ยคอกได้แน่ได้นะครับ ถ้าจะใส่ปุ๋ยคอกก็แนะนำให้ผ่านกรรมวิธีการหมักก่อนนะครับ นี่ครับ ลูกไถนายกร่องไปแล้วนะครับ นี่ครับ ที่ยกร่องไปแล้วนะครับ นี่ครับ เรายกร่องนำไปแล้วนะครับ เราก็จะมาหว่านปุ๋ยนะครับ หว่านปุ๋ยเพื่อรองพื้นกันนะครับ ใส่ปุ๋ยหว่านปุ๋ยรองพื้นกันนะครับ ใส่ปุ๋ยรองพื้นกันนะครับ นี่ให้ลูกชายนะครับ มา นี่ เอาปุ๋ยหว่านก่อนลูก ปุ๋ยหว่านก่อนลูก โอเค เอาปุ๋ยหว่านก่อนนะครับ เราจะเอาปุ๋ยหว่านรองพื้นก่อนนะครับ ปุ๋ยหว่านพื้นตรงนี้นะครับ เราจะเอาปุ๋ยหว่านรองพื้นก่อนนะครับ นี่นะครับ ปุ๋ยเราจะใช้สูตรเสมอ สูตรเสมอนะครับ ผสมกับยูเรียนะครับ อย่างละเท่าๆกันนะครับ อย่างละ1ส่วนนะครับ ดูนะครับ จะให้ลูกชายหว่านระยะห่างของประมาณสัก50เซนนะครับ จากร่องตรง ร่องมาจากตรงนี้นะครับ เราจะ ประมาณ50เซนนะครับ เราหว่านให้กว้างๆหน่อยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เราจะหว่านปุ๋ยนู่นนะครับ เราไม่ต้องไปเปลืองปุ๋ย เราไม่ต้องไป เหน็บปุ๋ยที่หลังนะครับ เราใส่ปุ๋ยไปพร้อมเลยนะครับ เวลาแตงโมเราปลูก เบี้ยไปนะครับ แตงโมก็จะงามนะครับ แตงโมก็จะงามทันทีนะครับ ก็จะโตทันเวลานะครับ เราจะใส่ปุ๋ยรองพื้นหว่านให้ทั่ว บริเวณที่เราจะไถกบเลยนะครับ ไฟให้กระจายกระจายนะครับหว่านให้กระจายกันเลยนะครับ ให้ลูกชายเป็นคนหว่านนะครับ พ่อเป็นคนถ่ายทำ นะครับ ฝุ่นเยอะนะครับ ดินแห้ง นะครับ ต้องใช้ปุ๋ยนะครับหว่านรองพื้นก่อนนะครับ เราจะทำคลิปให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เพื่อนคนไหนสนใจก็ ดูและเอาไปทำตามได้นะครับ วางตัวนี้ลูกแล้วไปหว่านปูนครับ นะครับแค่นี้นะครับแล้วก็จะ มาหว่าน ปูนกันนะครับ อันนี้เราหว่านปุ๋ยรองพื้นไปแล้วนะครับ นี่เราหว่านรองพื้นกันแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ หว่านปุ๋ยรองพื้น ยังไงก็อย่าเอาปุ๋ยคอกรองพื้นนะครับ เพราะว่าจะทำให้เกิดเชื้อรา แล้วก็ จะทำให้ แตงยืนต้นตายได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราปุ๋ยคอกมาใส่ที่เรายังไม่ได้ผ่านการหมักนะครับ มันจะทำให้ มีแก๊สนะครับ แก๊ส เวลาแตงมันเดินลากลงไปก็จะทำให้ ต้นแตงเหี่ยวตายได้ครับ ก็ผมเคยเจอก็เคสนี้มาแล้วนะครับ ก็เลยแนะนำเพื่อน เพื่อนไม่ต้องใส่นะครับ ใส่ปุ๋ยเคมีเราอย่างเดียวก็พอแล้วนะครับ งามครับ เพื่อนๆก็ดูเอานะครับ ถ้าทำแล้วก็ รับรองได้ผล แน่นอนครับ แตงงามแน่นอนครับ อันนี้ก็เราก็จะมาหว่าน ปูนขาวกันนะครับ เทปูนขาวหมดเลยลูกเทปูนขาวหมดเลย นี่นะครับ แล้วก็ปูนขาวนะครับ เราจะซื้อมาถุงใหญ่เลยนะครับ ปูนขาวนะครับ เราจะซื้อมาถุงใหญ่เลยนะครับ ถุงนึงก็ประมาณ 25 ถึง 30 โลนะครับ ปูนขาวเพื่อป้องกันเชื้อราในดินนะครับ ป้องกันรากเน่า โคนเน่านะครับ ป้องกันได้หลายอย่างนะครับ ปรับสภาพดินก็ได้นะครับ นี่ครับ ให้ลูกชายหว่านนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หว่านปูนขาวให้บางเบาบางนะครับ หว่านบางๆนะครับ ไม่ต้องหว่านหนามากเดี๋ยวเปลืองเงินนะครับ ประหยัดต้นทุนนะครับ หว่านเข้าไปในบริเวณร่องเลยนะครับ ดูนะครับ เราทำง่ายๆ เราบอกให้ละเอียดเลยนะครับ นี่บอกให้ละเอียดเลยนะครับ ดูให้จบนะครับ เวลาทำเราจะได้เข้าใจนะครับ เวลาทำก็จะถูกวิธีนะครับ ในการปลูกแตงโมนะครับ ว่าทำยังไงแบบไหนนะครับ แตงโมถึงงาม ทำไมถึงได้กำไรเยอะ กำไรเยอะแล้วประหยัดต้นทุนด้วยนะครับ ดูครับ นี่เราหว่านปูนขาวเนี่ย ลูกหว่านหมดแล้วนะครับ ก็จะหว่านกลับมาคืนอีกนะครับ กลับทางนี้ลูก โอเค เราหว่านปูนขาวนะครับ หว่านไปเลยนะครับ นี่ครับ ฝุ่นฟุ้งเลยนะครับ นะครับ ปูนขาวนะครับ มีประโยชน์นะครับ ปรับสภาพดิน ดินที่เราปลูกแตงโมหลายครั้งบ่อยครั้ง เราก็ต้องเอาปูนขาวมาปรับสภาพนะครับ เพื่อป้องกันรากเน่าโคนเน่านะครับ ป้องกันเชื้อราในดินนะครับ นะครับ เพื่อจะปรับสภาพดินในตัว ทำให้แตงโมของเราจะได้งามนะครับ แต่เราจะทำแตงโมในที่เดิมๆ ซ้ำเดิมๆจะไม่มีเชื้อรามาจับนะครับ เราต้องป้องกันเชื้อราด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เราจะหว่านงี้บางๆนะครับ ไม่ต้องใส่หนานะครับ ใส่บางๆก็พอนะครับ พอหว่านปูนขาวเสร็จแล้วก็เราก็จะมาไถนะครับ เราก็จะมาไถยกร่องกันนะครับ มาไถกลบนะครับ มาไถกลบพร้อมยกร่องนะครับ เราจะทำตามขั้นตอนนะครับ ถ้าใครดูก็ดูให้จบนะครับ เพราะว่าจะรู้ว่าวิธีการทำยังไง ยังเลือกร่องยังไงเราจะได้ครบสูตรครับเวลาเอาไปทำก็จะทำเป็นนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่หัดปลูกแตงโมใหม่และคนไม่เคยทำหรือคนที่เคยทำแล้วอยากรู้เทคนิคใหม่ๆก็ดูได้นะครับ ว่า แตงโมไร่แสนสุขเขาทำกันยังไงนะครับ ทำไมแตงโมถึงงามนะครับ ทำไมแตงโมถึงมางามและหวานนะครับแตงโมไร่แสนสุขนี่จะหวานนะครับ หวานมากนะครับ แต่เราจะแนะนำวิธีการทำไงแตงโมถึงหวานเราจะมาแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่นี่ก็ ดูวิธีการยกร่องปรับสภาพดิน กันก่อนนะครับ ดูครับ การยกร่องนี้นะครับดูครับ อันนี้พอยกร่องเสร็จเราก็จะเดินสายน้ำหยดเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับนี่มันจะเป็นร่องลักษณะนี้นะครับ ที่เรายกร่องสมบูรณ์แล้วนะครับ นี่เรายกร่องสมบูรณ์แล้วเสร็จแล้วนะครับจะมีเป็นร่อง นิดๆนะครับ ดูครับ มันจะเป็นร่องที่ตรงที่เป็นร่องนี้เราจะเดินสายน้ำหยดนะครับ เพื่อ น้ำจะได้ไม่ไหลออกนะครับจะไม่ไหลทิ้งนะครับ เวลาน้ำไหลก็จะอยู่ในร่องนะครับ เราทำงี้ได้ผลทุกครั้งนะครับ ปลูกแตงโมไม่เคยผิดหวังนะครับ ลูกใหญ่ แตงโมก็หวานนะครับ ศัตรูก็ไม่ค่อยมารบกวนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับการยกล่องก็อย่างนี้แล้วครับ เดี๋ยวจะแนะนำบอกให้อีกทีนึงนะครับดู การยกนี้นะครับ มันจะมีร่องตรงกลางตรงนี้นะครับ มีร่องตรงกลางตรงนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้เราจะเดินสายน้ำหยดผ่านตรงนี้นะครับสายน้ำหยดผ่านตรงนี้ ไปนู่นเลยนะครับ ไปนู่นเลยนะครับ เราก็จะเดินสายตรงนี้นะครับแล้วก็ เวลาน้ำไหลก็จะไม่ไหลทิ้งนะครับนี่ ระยะห่างของร่องก็ประมาณนี้นะครับ ระยะห่างของร่องก็ประมาณจากตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้ ก็ประมาณ2 เมตรนะครับ ก็ให้ยกร่องห่างกันประมาณ2 เมตรนะครับ อันนี้เราก็ อาจสะดุดนิดๆหน่อยนะครับ ก็บางครั้งก็สะดุดนิดหน่อยนะครับ จะยังไงก็พยายามดูให้จบนะครับ นี่ก็เราจะหว่านปูนขาวที่เราหว่านปูนขาวไปแล้วนะครับนี่ ที่เราหว่านปูนขาวไปแล้วนะครับ ที่เราหว่านปูนขาวไปแล้ว เราพร้อมที่จะไถกลบนะครับ ที่เราใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ เราจะใส่ปุ๋ยนะครับ สูตรเสมอกับยูเรียนะครับ อย่างละเท่าๆกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็แชร์ได้นะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ